สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
ครับ
สวัสดีครับอ้าวมาแต่เช้า ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ นู่นเห็นไกลๆไหมนู่น รถดำหลบหลีกกันจนตกหลุมแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นไม่ได้เนาะเพื่อนพาเพื่อนไปดูแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะเอาขึ้นนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเราเรามารับชมกันค่ะ อ่า นี่ก็จอด จอดรถคัน รถคันนี้ก็คือนู่นนะคะ เขาพาเพื่อนกันไปดูเนาะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ อ่า ฮะ จ้า จ้า นั่นแหละเขาให้ไปดูกันอยู่ เกิดอาการ รถไปไม่ได้นะคะ หลบหลีกเส้นทางกัน ต้องเบียด เพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ เอ่อ มีฝนตกเนาะ ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสักสี่หรือห้าโมง ฝนตกนะคะที่นี่ แล้วก็ตกจนไปถึงประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะคะ แล้วทำให้พื้นถนนดินมันอ่อนมันนิ่มเนาะ แล้วรถเขาทำงาน เวลารถสวนกันไปมานี่ก็จะแอบข้างๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ เอ่อ ทางน้องเขาขับรถแล้วแอบลงไป อันนี้ <laughs> คือ ก็เลยการติดหล่มนะคะ <laughs> เมื่อวานดินมันแห้งแข็งเนาะ แต่วันนี้ดินมันอ่อน เออ รถไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้ อืม คราวนี้ก็เพื่อนๆเขาก็รอกันนะคะนี่ ว่ายังไง ต้องไปหาเชือกมาดึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ ไอเด็กๆไม่กล้ากลับบ้าน ไม่กล้าข้ามถนน ใช่ไหม
หนูเล่นอยู่นี่ก่อนแหละ
อ่า อยู่ตรงนี้ก่อน เล่นอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวรอให้รถเขาไปก่อนลูก
โอ้เที่ยงเละไป
อืม โห น้ำคนละขวดกันเลย อ่าฮะ สวัสดีค่ะ สาวๆ สวัสดีค่ะ ฮะ อยู่ตรงนี้กันก่อนนะคะลูก
นะ
อ่า ถอยไปรับเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้
คนละคันกับเมแคทคันนี้เป็นคันของอันนั้นนะ
<laughs>
ถ้าดูก็จะ
ไม่ต้องไปลูกอยู่นี่แหละ อ่า เพื่อนเรียกกันไปช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้ เราไปดูดีกว่า โอ้ ติดตรงนี้นะคะ นี่
มือมือโปรเขาเอิ้นว่ามือโปร แต่รถจะมีบัตรแผลก่อนผิดพลาดนิดหน่อย แต่คอยเหลือเกิน เดี๋ยวนะ แม่ขึ้นไปนี่แม่
<laughs> คนค่ะ อ่า มันต้องใช้ลวดสลิงเนาะดึงนะคะ ใช้เชือกธรรมดาดึงไม่ออกนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นรถ <laughs> อ่า ขึ้นแล้วนะคะ ไปแล้ว ได้แล้ว นี่ เป็นอันสำเร็จลุล่วงนะคะ ตอนนี้คลิป อ้าว
ให้จำเอาไว้ลุงนี่อย่าลงวันนี้
<laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ประมาณนี้นะคะ อ่า เพื่อนก็ไปทำงานกันต่อเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่ก็ขึ้นจาก ได้แล้ว เดี๋ยวไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ